เทสส่งปั๊ม อันนี้มอเตอร์นะครับ รถบดครับผม ลองดู นี่หมุนซ้ายขวาได้นะครับ กลับข้างหน่อยครับผม นี่ครับผมหมุนได้ครับผมนี่ปั๊มชาร์จไม่ร่วงนะครับปั๊มชาร์จ20 20สบายสบายครับผมนี่เดินหน้าถอยหลังได้สบายสบายครับ อ้าวนี่เดี๋ยวเราจะลองอั้น pressure มอเตอร์เราอีกลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวลองมอเตอร์นี่ลูกแรกก่อนนะครับ นี่ลูกนี้ที่ว่าไม่มีวาล์วนะครับนี่ลูกไม่มีวาล์วลูกแรกก่อนซ้ายขวาครับผม โอเคครับผม ลูกแรกมอเตอร์ลูกแรกปั๊มก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยอั้น pressure ทีหลัง test pressure ปั๊มให้นะครับ ซ้ายขวาก่อนครับผมมานี่ลองดูครับ test ได้ครับ300กว่า400พอแล้ว อีกรอบขออีกรอบหน่อยครับ400สบายสบายครับผมมา อีกข้างหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งครับผม400เบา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 เอามอเตอร์เรา400พอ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  อีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผม pressure ปั๊มได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ครับผม